Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขอกราบเรียนเชิญท่านสสชดากล่าวอวยพรกับท่านชาวเวทของสจชีพครับ
ก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะขอให้ทำความดียึดมั่นในความดีความดีจะปกปักรักษาเรานะครับแล้วที่สำคัญขอให้มีจิตใจที่สะอาดมีจิตใจที่ดีนะครับแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ถ้าท่านคิดดี ทำดีขอให้ความดีและการคิดที่จะทำความดีนั้นประสบความสำเร็จทุกประการนะครับแล้วก็พร้อมขอให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่และการงานและชีวิตครอบครัวมีบุตรหลานที่ดีนะครับผมบอกว่าอะไรไม่สำคัญถ้ามีลูกหลานที่ดีนะครับก็พออวดประชาชีก็ได้และถ้าเราคนดีลูกหลานเราก็จะภูมิใจนะขอให้พบแต่สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับโชคดีตลอดไปนะครับ
Happy birthday.